รถสไตล์ F150 Spider นั่นเองค่ะ ไฟมัสแตงเต็มสเต็ปเลยนะ การติดตั้งก้อนยกนะคะ 2 นิ้วไม่ได้มีออฟโรดแน่นอนต้องมีลายแม็กประมาณ ก็ออกแบบมาตามหลักและ Aerodynamic เช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่ง EP นะคะ น้องแพรนำสุดยอดรถยอดนิยมของเรานะคะ มาให้รับชมกันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็น Ford Ranger XLT Gear Auto นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าชุดแต่งรอบคันมีอะไรเท่ๆกันบ้าง แล้วก็สีโดดเด่นแบบนี้นะคะ สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ เป็น Ford Ranger XLT Gear Auto นะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นชุดแต่งยอดนิยมอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้รับความสนใจมากๆเลย ด้านหน้านะคะเขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ ชุดด้านหน้านี้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงกันชนหน้าด้วยนะ จะเป็นการแต่งรถสไตล์ F150 Spider นั่นเองค่ะ F150 Spider จะมาทั้งชิ้น มีกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ลายของเขาเป็นลายรังผึ้งพร้อมกับฟอนต์ FORD ที่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดง Total Look คันนี้จะเป็นสีดำกับสีแดงตัดกันเลยนะ ดูเด่นมากๆเลย กระจังด้านหน้าขนาดใหญ่ตามที่เกริ่นไว้นะคะ ตัวนี้จะระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ พร้อมกันนี้ signature ของเขานะคะ F150 ก็จะมีไฟที่เป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ สีขาวนะ มาพร้อมกับด้านล่างด้วยกันชนด้านหน้า เป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งชิ้นเลยนะคะ อีกจุดเด่นหนึ่งนะคะที่เราติดตั้งให้นะคะก็คือไฟค่ะ เราเปลี่ยนไฟยกชุดเลยนะคะ เป็นไฟมัสแตงเต็มสเต็ปเลยนะ มีครีบฉลาม 3 ครีบนะคะ แล้วก็เป็นไฟลูกกลมด้านในนะคะ เป็น Red Devil นะคะ สีแดงด้านในเลย แล้วก็ไฟ Daytime Running Light สีขาวแบบนี้ เวลากดปลดล็อกรถนะคะ ไฟนี้จะติดเป็นไฟแรกนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะให้เป็น step step แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่ม detail ของไฟหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ความโดดเด่นของไฟนะคะ ตัวนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆเลย มาชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ เป็นสกู๊ปฟิตด้านบนยอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะทำเป็นสีดำด้านกับสีดำเงานะตัดกัน แล้วก็โลโก้รูปแรดที่ทำเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สกู๊ปด้านบนนะคะน้องแพรแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่ชอบการขับขี่แบบ flow นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องติดก็ได้นะคะ ตัวนี้ติดเพื่อความดูดีของรถอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีผลในการใช้งานอะไรนะคะ เพื่อเพิ่มดีไซน์และก็ความเท่ของรถนะคะ โดยปกติพื้นฐานของรถยนต์คันนี้ค่ะ กระบะของ ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ กระโปรงด้านหน้าก็คือสกู๊ปด้านหน้านี้นะคะ เราถูกออกแบบมาตามหลักแอโรไดนามิกอยู่แล้วเนาะเป็นพลอากาศศาสตร์ ก็คือมีสกู๊ปที่ลู่ลมได้ดีนะคะ ไม่ทำให้รถโคลงนะคะ แล้วก็ใช้ความเร็วได้ดีเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ติดตั้งตามดีไซน์ของคุณลูกค้าเลยตามความต้องการเลยนะคะสำหรับด้านหน้าก็ประมาณนี้นะคะ น้องแพรจะพาไปดูส่วนอื่นๆกันต่อค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็มีชุดแต่งที่มี detail แล้วก็โดดเด่นด้านข้างด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สติกเกอร์บ้างเนาะด้านข้างรถเป็นสติกเกอร์ลายสัตว์โคลนยอดนิยมนะคะ กับฟอนต์สีแดงที่เป็น Ranger แบบนี้ทั้งชิ้นเลยนะคะทำให้รถดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็แสดงออกถึงความลุยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งสีดำด้านกันรอยถลอกของตัวรถเรียบร้อยคิ้วกันสาดติดตั้งตรงรุ่นแบบหนาราวหลังคามีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้ด้วยเช่นกันบันไดข้างเป็นบันไดข้างเดิมของเจ้า XLT อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานอยู่แล้ว เพราะว่า ฟอร์ดเขาออกแบบมาตามความถูกต้องแล้วก็หลักการในการใช้งานด้วยนะ กรองเศษหินดินทรายกรวดให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะน้องแพนลืมบอกไปค่ะว่าเขายกสูงถึง 2 นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับช่วงล่างของเขานะคะ ใช้เป็นการติดตั้งก้อนยกนะคะ 2 นิ้วไม่ได้มีปัญหากับการขับขี่นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะคะ ที่เป็นระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพของรถนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถมีให้เหมือนเดิมไม่ได้มีผลกระทบต่อการขับขี่นั่นเองค่ะ ไว้ใจและก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ซุ้มล้อบ้างนะคะ ซุ้มล้อเป็นเนื้อแมทนะคะ แบบด้านหมุดหลอก แบบนี้เลยนะคะ ขนาด 6 นิ้วใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างค่ะ ติดตั้งเปลี่ยนยางล้อแม็กให้ใหม่นะคะ ยางเป็นยางของ Monster ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 แล้วก็ R20 R20 ก็คือขอบแม็กเขา 20 นิ้วนะคะ 275 ก็คือเป็นหน้ายางนะคะ ตัวนี้ เรียกได้ว่าหน้ายางเขาใหญ่นะคะ แล้วก็พร้อมการขับขี่ที่ลุยออฟโรดได้เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยเท่ๆนะคะ ส่วนลายแม็กเป็นลายแม็กของ Oasis นะคะ สไตล์ออฟโรดแน่นอนต้องมีลายแม็กประมาณนี้เลย detail ของล้อแม็กยางตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าเลือกได้นะคะ แต่ละท่านว่าอยากได้แบบไหน มีทั้งยาง AT กับ MT นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่การตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ในการใช้งานด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังต่อนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้ายค่ะมีชุดแต่งที่น่าสนใจอยู่นะคะ ด้านบนเลยจะเห็นว่าเราติดตั้ง sport bar ให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มานะคะ เป็น sport bar เป็นสไตล์เดียวกับ Ford Ranger WILDTRAK นั่นเองค่ะ เราเอามาติดตั้งให้กับรุ่น XLT นะคะ สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันแทน roll bar นะ อันนี้ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ พี่ๆเลือกได้ การติดตั้งที่เป็น sport bar แบบนี้นะคะ ก็ออกแบบมาตามหลัก Aerodynamic เช่นเดียวกันนะคะ ไม่เก็บลมในกระบะท้ายวิ่งด้วยความเร็วได้ดีทำให้รถของเรานะคะ ไม่โคลงนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารนั่นเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในการตกแต่งรถนะคะ มีการใช้งานที่เรียบร้อยอยู่แล้ว แฝงอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองนะคะ กระบะท้ายของเรามีขนาดใหญ่แบบนี้ตาม DNA ตามสไตล์ของ ฟอร์ดนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะอยากให้เอาฟอนต์ XLT รุ่นของเขาออกนะคะ โดยติดตั้งเป็นสติกเกอร์สาดโคลนแทน แล้วก็เป็นสติกเกอร์ WILDTRAK แทนนะคะ แบบนี้เบ้ารองมือเปิดปลายดาบติดตั้งให้ด้วยเช่นกันสีดำด้านนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายด้วยนะคะตำแหน่งแบบนี้เลย 4 จุดนะคะ พร้อมกับกันชนท้ายที่เป็นกันชนท้ายเดิมนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ไฟส่องสว่างตรงป้ายทะเบียนก็มากับตัวรถอยู่แล้ว อีกหนึ่ง detail ค่ะไม่พลาดค่ะ เปลี่ยนไฟหน้าแล้วก็ต้องเปลี่ยนไฟท้ายด้วย ตัวนี้ค่ะเป็นไฟท้ายรูปตัว C ให้ไฟที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ โดดเด่นมากๆทำให้ total look ของเจ้าคันนี้ค่ะ ดูดีมี detail แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ outstanding ด้วยสีดำตัดกับสีแดงนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะคือกระบะยอดนิยมของเรานะคะ เจ้า Ford Ranger XLT เกียร์อัตโนมัตินะคะ เน้นย้ำค่ะราคาของเขาจะอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ manual จะอยู่ที่ 857,000 บาทนั่นเองค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบการแต่งรถสไตล์นี้นะคะ หรือว่าต้องการให้น้องแพรดูแลชุดแต่งในส่วนของอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อน้องแพรได้เช่นเดียวกันนะคะ น้องแพรมีแคตตาล็อกอยู่ในมือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็การแต่งในหลาย ๆ รูปแบบที่เน้นใช้งาน หรือว่าเน้นไลฟ์สไตล์การหล่อการเท่ก็สามารถแจ้งได้นะคะ คันนี้แต่งออฟโรดแบบนี้ครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ยกสูงถึง 2 นิ้วนะคะ สามารถแจ้งน้องแพรได้เลย น้องแพรจะมาเสิร์ฟความพรีเมียมให้กับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ น้องแพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ EP หน้าแน่นอนค่ะ น้องแพรมีรถเท่ๆมาให้พี่ๆรับชมกันถึงบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ